คุณผู้ชมครับวันนี้เลขคลิกชีวิตนะครับเดี๋ยวจะมาศึกษาเรื่องตัวเลขกันครับเพราะว่าในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาพูดกันมาแล้วว่าเลขไหนห้ามใช้เลขไหนใช้แล้วดีมาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าเลขที่เหมาะกับคุณนั้นควรจะเป็นเลขอะไรเหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังจะเปลี่ยนเบอร์นะครับและผู้รู้ตอนนี้อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีค่ะ
คุยกับคุณปอนางฟ้าเลขลิขิต
ขอเริ่มต้นด้วยอย่างตามธรรมเนียมทุกสัปดาห์นะคะโครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์มี
ครับ
10 ตัวค่ะ เราจะให้ความสำคัญที่ 7 ตัวหลังนะคะ หรือแบ่งเป็น 6 คู่เลขตามชาร์ตที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ดูให้ดีละกันว่าเราจะต้องใช้เลขคู่ต่างๆ มาวางใน 6 คู่เลข 7 ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์อย่างไรนะคะ เราจะพูดกันถึงเลขที่ต้องศึกษาก่อนการใช้งาน
ครับ
เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าเลขแต่ละคู่เนี่ยบางเลขก็เหมาะกับคนบางคน บางเลขใช้แล้วรุ่ง บาง
บางเลขก็ใช้แล้วร่วง
ใช่ถูกต้องเลย
<chuckles>
อย่างเลขที่เรากำลังจะพูดถึงคือเลข
ครับ
2332 ค่อนข้างจะเป็นเลขที่มีเสน่ห์มากๆ เรียกว่าเสน่ห์ติดตาตรึงใจเหมือน
โอ้โฮ
โดนป้ายน้ำมันพราย
โอ้โฮประมาณนั้นเลย
ผู้ที่เหมาะจะใช้เนี่ยน่าจะเป็นคนของสื่
ครับ
อสาธารณชน หรือว่าดารานักแสดง ผู้ที่ออกสื่อบ่อยๆ อย่างผู้ประกาศก็ได้นะคะ
อา โอ้
ถูกใช้อีกอย่างหนึ่งสำหรับเซล
ครับ
ล์ที่ต้องการขายของเยอะๆล็อตใหญ่ๆ
อืม
ต้องการให้ลูกค้าติดนานๆ แต่ปัญหามันจะเกิดตรงที่ว่าถ้าใครมีแฟนที่ขี้หวง
อ้าว
แล้วก็ขี้หวงมากด้วย
ครับ
<laughs> ก็เลี่ยงๆไปเถอะค่ะ ไปใช้เลขคู่เสน่ห์เลขอื่นแทนละกัน
แล้วก็เลขต่อไปเห็นเขาบอกว่าเลขเนี้ยที่คุณปอกำลังจะพูดเนี่ยมันเป็นเลขที่เหมาะกับผู้ชาย
ถูกต้องเลย
นารีอุปถัมภ์
ใช่ค่ะ เลขนั้นก็คือ 2552 นะคะเนื่องจากว่าเป็นเลขที่ผู้ชายจะพูดจาอะไรกับผู้หญิง
อา
และผู้หญิงมักจะยินยอมที่จะอุปถัมภ์ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ครับ อ๋อ
และเรื่องการสนับสนุนด้านการงานด้วยนะคะแต่ถ้าผู้หญิงใช้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ยังไงครับ
ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องยอมผู้ชายตลอดเวลา
โอ้อาจจะไม่ดีกับผู้หญิงเท่าไร
อาจจะไม่ดีกับผู้หญิงเท่าไหร่ เลขคู่ต่อไปนะคะ จะเป็นเลขของเถ้าแก่เนี้ยผู้ที่ใช้ก็ต้องเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินดีอยู่แล้ว มีลูกน้องจำนวนมากที่ต้องปกครองอยู่แล้ว ใจใหญ่ใจใหญ่ใจนักเลงพอที่จะต้องดูแลชีวิตของลูกน้องได้
โอ้ก็น่าจะเหมาะกับผู้หญิงที่เป็นแนวผู้บริหารเป็นนักธุรกิจ
ถูกต้องเลย
นั่นก็คือเลข
2882 ค่ะ แล้วมาเลขต่อไปเลยก็คือเลข 33 นะคะ
33
ปกติเนี่ยเลข 3 ตัวเดียวก็พลังเยอะอยู่แล้ว 332 ตัวนี้คือบ้าพลังก็ต้องบอกว่าผู้ที่ใช้เลขนี้ต้องทำใจนิดนึงหัวใจอาจจะเต้นเร็ว
เบิ้ลเข้าไปอีก ครับ <chuckles>
<laughs> ก็
พลังมันฮึกเหิมไง
มัน มีตลอด มันกระตือรือร้น มันตื่นเต้นกับทุกสิ่งอย่างรอบตัวเลยค่ะจะบอกว่าเหมาะกับคนที่มีอาการเฉื่อย
ครับ ครับอ๋อจะทำให้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
<laughs> ถูกต้อง ค่ะ
ไปที่เลขต่อไปครับเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเลข 4774 นะคะ เนื่องจากเลขนี้เป็นเลขที่ มีการพูดจาจริงจังน่าเชื่อถือ พูดจริงทำจริง พูดแล้วทำได้
ครับ
ดังนั้นค่ะ คนคนนี้จะบุคลิกเครียด
อืม
เครียดแต่สร้างสรรค์ในลักษณะที่เขาบอกเขาทำได้ ก็คือเขาทำได้จริงๆ คนจะเชื่อถือเขามากค่ะ
ยังไม่หมดยังมีอีก
ค่ะ เรามาถึงเลข 5775 ค่ะ
5775
ถือว่าเป็นเลขสำหรับนักบุกเบิกนะคะ แล้วก็จะให้ใช้ ถ้าจะใช้จริงๆ ขอให้ใช้ช่วงบุกเบิกงานกิจการใหม่ๆ ที่ต้องอาศัยความอดทนและการที่จะต้องเจออุปสรรคปัญหามากมาย
อืม
เพราะเลขนี้จะเป็นเลขของความอดทนมากๆ แต่ถ้าเกิดเราโฟลว์แล้วกิจการดำเนินไปแล้วก็เปลี่ยนไปใช้เลขอื่นดีกว่าค่ะ เพราะว่าความเครียดจะตามมา
เลขต่อไปนี่โอ้โหมีไหวพริบ
<laughs> มีไหวพริบ
ครับ
เหมาะมากค่ะกับคนที่เป็นล็อบบี้ยิสต์เป็นนักเจรจาต่อรองดูแลผลประโยชน์ขององค์กรเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์นะคะ
นั่นก็คือเลข
5885 ค่ะ มันก็ดูดีนี่ทำไมเราไม่ใช้คนทั่วไปคือเวลาเราพูดเราจะดูลื่นไหลเกินไป
ครับ ครับ
เพราะเราหัวดีเกินไป เรารู้จักวิธีเดินทางลัดมากไปและแต่ถ้าคนทั่วๆไปเขาคุยกับเราเขาก็จะรู้สึกว่าเราแบบดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เอาละเลขต่อไป
เลข 7887 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่มาอยู่รวมกันระหว่างเลข 7 กับเลข 8 ความจริงแล้วเป็นเลขที่เอื้อประโยชน์มากๆ
ครับ
ทั้งในเรื่องของเงินก้อนโต จับธุรกิจใหญ่ๆได้ เส้นสายก็ดี
ครับ
ยังไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการเล่นหุ้น
อืม
แล้วก็เสี่ยงโชคต่างๆนะคะ แต่นี่ก็ต้องบอกเหมือนกันว่าเหมาะกับผู้ที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้ว พื้นฐานของความมั่งคั่งอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะอย่าลืมว่าการที่จะมีสิ่งเหล่านี้มาได้เราก็ต้องเลี้ยงดูคนจำนวนมากเหมือนกันต้องมีบารมีและอำนาจในตัวด้วย
ครับ เลขที่เขามองการไกลมีวิสัยทัศน์
มองการไกลอาจจะใช่ แต่เป็นการไกลในลักษณะแปลกแหวกแนว
ครับ
ไม่ตามแบบใคร
อ๋อ ครับ
คือคนข้างนอกจะมองเราว่าเราเพี้ยน
อืมถึงขั้นเพี้ยนเลยเหรอครับ
<laughs> เพราะว่าเวลาเราทำอะไรหรือเราแต่งตัวหรือแนวความคิดทัศนคติของเราไม่เหมือนใครเลยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์แต่จะเหมาะกับบางอาชีพอย่างเช่นโปรแกรมเมอร์
อย่างเช่น อ๋อต้องใช้
นะคะ
create ต้องแตกต่างกว่าชาวบ้านเขา
ใช่ ใช่ต้องต่าง ถ้าไม่ต่างแล้วจะเกิดได้ยังไง
ไม่เกิด
ใช่
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้ค้าขายของขลังเครื่องราง เพราะเขาจะมีเซนส์บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
เพราะว่ามีเลข 9 ประกอบ นั่นก็คือ 7997 ค่ะ
นั่นก็คือ
แล้วก็มาอีกหนึ่งคู่ค่ะ เลขนี้จะเป็นเลขเถ้าแก่ใหญ่เลย
โอ้โฮใช้แล้วเป็นเศรษฐี
ใช่จะคล้ายๆ
<chuckles>
7887 ค่ะแต่ว่า
ครับ
8998 เนี่ยคือลักษณะของผู้ที่เป็นเถ้าแก่ใหญ่ มีธุรกิจนี้มานานแล้ว ต้องมีพร้อมมาแล้วล่ะ
ครับ
ในส่วนหนึ่งทั้งอำนาจบารมี ทั้งเรื่องความที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตลูกน้องมากมาย
คุณผู้ชมครับได้ไปหลายตัวเลขเลยคุณผู้ชมก็ไปลองดูว่าเลขของ ที่เราให้ไปเนี่ยมันเข้ากับคุณผู้ชมหรือไม่สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการที่จะเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าจะมองหาเลขที่มันจะพอเสริมบารมีของเราในการที่จะทำให้อาชีพของเรานั้นก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับเลขคลิกชีวิตจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อได้ในสัปดาห์หน้านะครับส่วนสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ